สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แนนขอสวัสดีมือเดียวนะคะ เพราะว่าอีกมือหนึ่งนี่คือถือกล้องค่ะ หลังจากออกกำลังกายแบบ ด้วย ที ไอ เอ็กซ์ อุปกรณ์เครื่องนี้แล้วเรารู้สึกเหนื่อยมาก แล้วก็หิวมาก แล้วในตู้เย็นค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าในตู้เย็นที่บ้านแนนมีอะไรกิน แล้วที่สำคัญคืออยากจะลดความอ้วนด้วย ไม่ได้อยากลดความอ้วนหรอก คือช่วงนี้ก็ควบคุมไขมันหน่อยเนาะ อายุเยอะแล้ว <laughs> อ่ะ อ่ะ แล้วก็ที่แนนไปค้น เอ่อ ในตู้เย็นมานะคะ เดี๋ยวแนนจะให้ดูเนาะ โอ๊ย ปาดเหงื่อก่อน วันนี้แบบเหงื่อท่วมตัวมาก แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าวันนี้โปรตีนอาจจะไม่พอ แต่ว่าเราก็เสริมไข่ต้มเข้าไปได้ค่ะ เดี๋ยวไปดูค่ะว่าแนนเตรียมอุปกรณ์อะไรไว้ เพราะว่าค้นในตู้เย็นเมื่อสักครู่นี้เองเลยค่ะ ไปดูอุปกรณ์ในตู้เย็นที่แนนมีก็มีกิมจินะคะ วันนี้กิมจิก็เหลืออยู่นิดเดียวแล้วแหละ เพราะว่าทำเอาไว้ตั้งนานละ นี่นะคะ อันนี้แนนใช้พลาสติกโปะเอาไว้ สำหรับใครอยากดูคลิปกิมจินะคะ เดี๋ยวแนนจะแปะเอาไว้ในลิงก์ด้านล่างให้ค่ะ มีกิมจิอยู่หน่อยนึง แล้วก็มีปลาเส้น แล้วก็ในถุงนี้ก็จะเป็น เอ่อ กุ้ยช่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำ เอ่อ ต้มกิมจิกินกันเลยค่ะ ง่ายๆเนาะ เอาแบบเมนูง่ายๆที่พอหาได้ เอ่อ แนนไม่มีต้นหอมนะคะ แนนก็เลยใช้เป็นกุ้ยช่ายแทนค่ะ เดี๋ยวแกะออกจากถุงก่อน เพราะว่าซื้อมาก็หลายวันแล้วค่ะ แต่ก็ยังสดอยู่ค่ะ ไปค่ะ ไปลงหม้อด้วยกันค่ะ อ๋อ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เดี๋ยวแนนจะต้องหั่น เอ่อ กิมจิเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าบ้านใครมีหอมญี่ปุ่นนี่จะดีมาก แต่ว่าแนนมีกุ้ยช่ายก็ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้แนนตั้งน้ำเปล่าไว้นะคะ แล้วก็แนนจะใส่หมูชึกๆเข้าไปค่ะ เป็นผงปรุงรสหมูแบบไม่มีผงชูรสนะคะ แล้วก็ใส่ปลาเส้นเข้าไปเลย เดี๋ยวเหมือนน้ำจะน้อยนะคะ เดี๋ยวใส่น้ำไปอีกนิดนึง แล้วก็นี่ก็เป็นช็อตเด็ดของเราค่ะ ใส่กิมจิลงไปเลยค่ะ อันนี้แนนหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ รสชาติเขาจะออกแบบเปรี้ยวๆ เค็มๆ เนาะ คล้ายๆกับอารมณ์แกงส้มประมาณนั้น ชิมรสชาติเปรี้ยวๆ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะว่าเปรี้ยวไหม ถ้าเกิดไม่เปรี้ยวเนี่ยก็ใส่น้ำกิมจิไปได้ค่ะ อืม อร่อยแล้วแหละ แบบเปรี้ยวๆ เค็มๆ เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะ แล้วเราค่อยใส่ ใบกุ้ยช่ายไป แหมเสียดายไม่มีรีกเนาะ ไม่มีต้นหอมญี่ปุ่น ถ้าเกิดมีต้นหอมญี่ปุ่นอีกนิดนึงนะ โอ้โห คุณเอ้ย จะอร่อยมาก แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเราก็เก็บของในตู้เย็นที่เหลือๆกินไปแล้วกัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เก็บของในตู้เย็นกินเราไปซื้อใหม่ตลอดมันก็ เป็นการสิ้นเปลือง เดี๋ยวรอให้เดือดแป๊บนึง อันนี้แนนก็ต้มไข่เอาไว้สองลูกนะคะ เพราะว่ากลัวโปรตีนไม่พอค่ะ ก็เลย ต้มไข่ไป แต่ว่าวันนี้ มื้อนี้แนนจะไม่ทานแป้ง เพราะว่าในตัวแป้งเขาก็จะมีอยู่ใน ในอะไรนะ แป้งเขาก็จะมีอยู่ใน ปลาเส้นอยู่แล้วเนาะ เริ่มเดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวรออีกแป๊บนึง เนี่ยค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ เป็นเมนูง่ายๆเนาะ แล้วก็แคลอรี่ไม่สูงด้วย เดี๋ยวขอเพิ่มอันนี้อีกนิดนึงค่ะ แนนชอบ ค่ะ เพียงเท่านี้ก็พร้อมตักเสิร์ฟแล้วค่ะ